บัวขาวบัวขาว
อืมอืม
วันนี้ก็พอฉันรู้ ก็มาถามว่าอาจารย์ใครไปเปลี่ยนเป็นวัดบัวขาวเนี่ย ต้องท่านรู้ทำไมอยากจะรู้สิ
เจ้าวัดเจ้าวาดเหนื่อยนะหลวงปู่เจ้าวาดเหนื่อย
พูดถึงว่าหลวงปู่ครับเวลาปีหนึ่งมีคนมา ครอบครูเยอะไหมครับหลวงปู่
แยะ
แย่
อ๋อ
เริ่มเริ่มตั้งแต่ปีนั้นโอ้โหมากันลงขึ้นก็มากันโอ้โห
ตั้งแต่ปีสองสองมา
แล้วถ้าเป็นเจ้าอาวาสด้วยแล้วเป็นพระเกจินะหนักสองเท่า เหนื่อยสองเท่า
นี่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
หลวงปู่ครับญาติญาติโยมก็มากราบหลวงปู่ขอให้หลวงปู่รักษา ตลอดเรื่อยมาตั้งแต่นู้นเลย
ใช่ มานี่ก่อนนะ
อ๋อครับ
เขาหาว่าเราเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อ
ชื่อฉายาหลวงปู่หลวงปู่แปลมานี่ โอ้โห
แปลว่า
รู้เลยมั้งปู่
ว่าอะไรครับปู่
หลวงปู่อะฉายาธรรมทโลแปลว่าไงนะ
หมายถึงว่าพอแผลหายแล้วก็ทานได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ
ให้หายขาดก่อน
หายแผลหายก่อน
ไอ้พวกอย่างนี้เกิดจากอะไรครับปู่โรคพวกนี้พวกขยุ่มตีนหมาเกิดจากอะไรครับ
ไม่ยุ่มตีนหมา งูสวัสด์เริ่ม
ครับ
ไอ้นี่มันมันมันเป็นเชื้อชนิดหนึ่ง
อืม
มันมันเป็นขึ้นเกิดขึ้นได้
ดอกไม้ธูปเทียนตรงนั้นนะจ๊ะ
จนเป็นเดือนเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยระยะนี้
ค่ะ
สิบเจ็ดปี นี่ประวัติจดไว้เลย
ครับ
ไปไหนลูก สองสี่เก้าสอง อยู่ก๋วยเผือกสิบบาท ข้าวเย็นสิบบาท ข้าวเย็นเหนือสิบบาทข้าวเย็นใต้สิบบาทหนอนตายอยากสิบบาทต้นเกียบปลาหมอสิบบาทตังข้าวโพดสิบบาทต้นมะเร็งสิบบาท ต้นทองพันช่างสิบบาท หัวร้อยรูสี่บาทไม่รู้โรย ขาวสองบาทน้ำตาลทราย แดงครึ่งกิโลใช้สี่ครั้ง ของที่ห้ามกินปลาไม่มีเกล็ดทุกชนิด
โอ้สวยมากครับผมเดี๋ยวผมก็ถ่าย
จดแล้วก็พิมพ์ขึ้น
โอ้นี่ตำราของปู่นะฮะ
ได้วันไหนอะไร
อืม
แต่วันนี้ทำไมมีแต่ปู่ชีวกมา มาตอนเที่ยงเข้ามานี่องค์ก็เริ่มเลยเข้าไปในห้องเลย
อ่า
ไม้หลวงปู่เบิกเนี่ยนะพี่นะ ให้ปู่ซัดก่อนนะ ปูน
ปูน
อืมเดี๋ยวตักเดี๋ยวเอาของปู่นะ
ก็ตักเลยช้อน
อืม
เดี๋ยวจะไปจัดการ
เออก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องติด
นี่ ขอนิมนต์หลวงปู่สักขวด
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้นะ
อ่าเช็ด พุทธังมันตังบุตร นะ พุทธังมันตัง เด็กและถึงหลวงพ่อพระเจ้าทั้งหลาย องค์พุทธ เดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ต้องมาดิ
คะ เดี๋ยวหนูจัดการให้
อืมให้ยุ้ยเข้าไปเพราะยุ้ยมัน ปู่เอาให้
นะถึงหลวงพ่อพระเจ้าทั้งหลาย อ้าวหาย
อ่านี่มาเลย
ให้ให้เนี่ยนะ
อ่านี่แหละ ตามตามยุ้ยไปเลยนะตามยุ้ยไปข้างหลังเลยเดี๋ยวยุ้ยไปเป่าให้ข้างหน้า
ซองแล้วใส่ซอง
อ่าเดี๋ยวค่อยถวายก็ได้ ไปเป่ากันก็ได้
ผม ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีเลยครับ
อ่าพี่ตามไปเลยนะตามยุ้ยไปเลยอ่ะ ตัวเล็กเข้ามาอ่ะ
มันเหมือนกับมีเคราะห์มีอะไรไม่รู้ผม
มาผมน้ำมนต์ผมน้ำมนต์อ่าเดี๋ยวน้ำมนต์ไม่อยู่เดี๋ยวรอก่อนไม่เป็นไรน้ำมนต์ยังไม่อยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่มี
ไม่มีข้อปู่
ขอหัวก่อน เก็บไปที่ตู้ให้ดี
เดี๋ยวรอรอรอแป๊บแป๊บนึงยุ้ยไม่กำลังแบบมือเลยนะ
เอาละ รับพรแหละ
อ่าพนมมือนะปู่ให้พร
สัพพมังคลังสัพพะสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติพระวันตุเตอ้าวนะโชคดี
ครับสาธุ
หาใครก็หาไม่มีเนาะพอดีไปเจอป้าแก่ๆอยู่คนละเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะ แกแนะนำให้ผมมาบอกมาวัด
ใครใครอ่ะ
ใครก็รู้ปู่ป้าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแนะนำให้พี่เขาพาแฟนมารักษา
คือคนขาหักนะ
ครับปู่
เขามาหาเรา
ครับ
เราบอกเองไปหาหมอก่อนให้เขาเข้าเฝือกก่อน
อ๋อ
แล้วเราเราจะทำอย่างนั้น
ครับ
เขาไปเข้าเฝือกแล้วก็เองมาหา
อ๋อ
พอเขามาก็แล้วก็ผ่าเลยไง
ผ่าเฝือกเลย
ผ่าออก เอาไว้ข้างหนึ่ง
เออ
แล้วรักษา
ครับ
ก็หาย ทีนี้หมอโรงพยาบาลเราก็ก็คอยเนี่ยเมื่อไหร่จะมาผ่า ก็มันหายเราจะมาผ่าเลย ก็รู้ว่าจะหลุยรักษาโอ้ยในเครื่อง
เขาว่าไงเขาบอกที่หลวงปู่ผ่าไส้ติ่งอะเนาะ เขาบอกไม่ไปนะโรงพยาบาลนพรัตน์อะถ้ารู้ว่าเป็นตะหลุยแล้วไม่รักษาไง ก็โจทย์กัน <laughs> ก็จะบอกว่า เวลาขาหักหลวงปู่ไปใส่เฝือกทำไมเดี๋ยวทำตรงนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
อืม
ไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็เข้ากระดูก
อืม
แต่ทางโรงพยาบาลนพรัตน์บอกไม่เข้า ต้องเดือนสองเดือนถึงจะเข้ากระดูกปู่มาให้กูรักษา
อืม
แล้วพอคนที่รักษาได้หลวงปู่ผ่าเหมือนกัน พอไปถึงโรงพยาบาลบอกนี่ไงเดินได้แล้วนี่ไงหมอบอกไม่ได้ไงนี่ไงตะหลุยรักษาหาย ทางโรงพยาบาลก็โมโห ดูไอคนที่รักษาหายดันไปบอกเขาอะ
อืม
เออ
เขาก็แบบเอ้ยไอ้นี่มาบอกกูอีกว่ะงั้นไอ้นั่นบอกนี่ไงหมอบอกไม่หายไงจะผ่าไงไม่ต้องผ่าไปหาตะหลุยแล้วมันผ่าเลยเนี่ยเนี่ยเดินได้แล้วเนี่ยเพราะว่า ไอ้ทางนี้ก็แปลกแล้วว่า เขาก็จะ
โรงพยาบาลหญิง
จะตัด
มันหญิงก็จะ
อ่าจะจะจะเย็บ
เป็นมะเร็งนี้ตัดขา เขามันไม่ยอมให้ตัด
หลวงปู่เป่า เป่าให้ก็
อืม
ผมไปหาตะหลุยไม่ให้ตัดละ
เขาเป่าตัวเองแล้ว